ขวดนี้นะครับ สุราพื้นบ้าน สุราชุมชนแท้ๆนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ ไม่ทำเป็น mass production นะครับ แต่ว่าชาวเหนือนะครับ หรือคนเหนือเขาจะรู้กันนะครับ นะเหล้าตัวนี้ไม่ใช่ white spirit ไม่ใช่เหล้าขาวนะครับ เขาเรียกกันว่าเหล้าน้ำขาว ชาวเหนือแท้ๆจะรู้นะครับ ถ้าไม่รู้นี่ไม่ใช่ชาวเหนือนะครับ แล้วก็หนึ่งปีจะได้ทานแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วชาวเหนือหรือคนเหนือคนไหนมาทำงานที่กรุงเทพหรือไปทำงานต่างจังหวัดนะครับเวลากลับไปพื้นที่ ต้องสงกรานต์เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กิน เหล้าตัวนี้ นะครับ เบสของมันคือข้าวเหนียวนะครับ ใช้ข้าวเหนียวในการหมัก แต่ย้ำนะครับ ไม่ใช่เหล้าขาว นะครับเขาเรียกว่าเหล้าน้ำขาวอ่ะเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไง พ่อมดไกด์จัดให้ชิมเลยดีกว่า สัมผัสด้วยกลิ่นก่อน ไม่ได้กลิ่น เพราะกูเป็นไซนัส ทุยไม่ใช่ โอเคนะครับ สัมผัสแรกเลยเปรี้ยว มีความเปรี้ยว แต่ก็ outstanding นะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ จะว่าเหมือนสาโทก็ไม่ไม่เชิงสักทีเดียวนะครับ มันมีความ มี acid สูง นะครับ แล้วก็ เนี่ยก็คงข้าวเหนียวแหละเพราะรสชาติมันใช่นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นนะครับ ฉะนั้นแล้วมันถึงไม่มียี่ห้อเพราะเขาไม่ได้ผลิตออกมาจำหน่ายทั่วๆไปนะครับ คนเหนือรู้กันเนอะ เหล้าน้ำขาว ใครมีโอกาสสงกรานต์ไปเหนือต้องหาชิมนะครับ